ครับ
ให้พี่ภูมิเลือกนะคะ ระหว่างมีแฟนที่เฮเฮฮาฮาแล้วก็มีความสนุกมีรอยยิ้มอยู่ตลอดเวลากับแฟนที่ค่อนข้างเงียบขรึมเนี่ยจะชอบแบบไหน
ครับ เรามาฟังการวิเคราะห์ของคุณหมอของเราดีกว่านะครับ
สมมุติว่าเราเจอผู้ชายคนนั้นผู้ชายคนนั้นเฮฮาเฮฮาแต่งงานไปแล้วเขายังเฮฮาเหมือนเดิมไหมครับ ความเฮฮาจะน้อยลงไหมครับน้อยลงเรื่อยๆและถ้าเกิดคนนั้นขรึมอนาคตมันจะขรึมมากขึ้นเรื่อยๆไหมครับ มากขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่าเวลาที่น้องแต่งงานเมื่อไหร่น้องจะเจอชีวิตจริงชีวิตจริงนั้นมันเครียดไม่ว่าคนนั้นจะเฮฮาหรือคนนั้นจะขรึมเนี่ยเรามองให้ลึกซึ้งผู้ชายบางคนที่ขรึมๆเนี่ยเขาอาจจะมีความเฮฮาอยู่ในใจก็ได้ผู้ชายที่เฮฮาถึงเวลาที่จะต่อสู้สถานการณ์ที่จริงจังเขาอาจจะขรึมขึ้นมาก็ได้ครับแต่ที่สำคัญที่สุดครับ จำไว้นะครับ หาผู้ชายที่มีอารมณ์ขันไว้เนี่ยดีที่สุดเพราะว่าเมื่ออยู่กับเราแล้วเราจะเริ่มบ่นครับน้องๆผู้หญิงครับจำไว้นะครับไอ้ตอนที่ก่อนจะแต่งนะครับเราจะไม่บอกอะไรแฟนเราเป็นยังไงเลยหลังจากแต่งทำไมไม่ทำแบบนี้ทำไมไม่ทำแบบโน้นทำไมไม่ทำแบบโน้นถ้าเราเจอคนขึมๆทำไมไม่ทำแบบนี้ล่ะเพื่อนบ้านเขายังทำเลยก็เอาเขาเป็นสามีเธอซะสิจ๊ะ ผู้ชายขึมๆจะบอกวันนั้นสรุปครับคนจริงๆแล้วเนี่ยถึงเขาจะเฮฮาอยู่ตลอดเนี่ยหรือเขาจะอารมณ์ขันอยู่ตลอดมันอารมณ์ขันได้ตลอดเวลาไม่ใช่ที่ใครบอกอะมันไม่ได้ใช่ไหมถึงเวลาจะต่อสู้มันก็ตัวตนที่แท้จริงก็โผล่มาไอ้คนที่ขึมๆเนี่ยมันจะขึมได้ทั้งวันไหมไปเจอเพื่อนที่รู้ใจกันจะเฮฮาไหมครับเฮฮาเพราะฉะนั้นอย่ายึดมั่นถือมั่นนะจ๊ะเป็นสาวๆในยุคนี้นะครับเจอแฟนดีๆผู้ชายแท้ๆสักคนก็รีบเอาไปเถอะครับเดี๋ยวจะไม่ได้
เก่งมากๆเลยค่ะ
สุดยอดน่ารักสุดๆนะครับ
ใช่
รักคืออะไร